โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ แนะนำ เกี่ยวกับการ resize ตัว Windows โปรแกรมเรานะฮะ resize ยังไงนะฮะ ก็คืออ่าอันนี้คือ default ของโปรแกรมนะครับ คือมันจะสามารถ resize ได้ ก็คือ มันจะสามารถยืดหดไอตัวเนี่ยแบบเนี้ย ยืดหดตัว Windows โปรแกรมของเราเนี่ย ถ้าสมมุติเราไม่ต้องการให้ อ่ามัน ยืดหดได้แบบเนี้ย เราจะทำยังไง โอเค อันดับแรกนะครับ คลิกเลือกที่ตัวฟอร์มก่อน จากนั้นไปที่ฝั่ง Property นะฮะ ไปเลือก มันจะอยู่ในหัวข้อ อถ้าสมมติ มีหัวข้อย่อยแบบนี้ให้เลือก เลือกที่ Common นะฮะ คลิก Common Property แล้วก็มาตรงนี้ครับ Resize Mode นะฮะ Resize Mode เดิมๆมันจะบอกว่า can resize ก็คือสามารถ resize ได้ ก็คือสามารถยืดหดได้ ถ้าเราไม่ต้องการให้มัน resize ได้แล้วก็ no resize เลยนะฮะปัง โอเค เมื่อ no resize เกิดอะไรขึ้น โอเค run โอเค เมื่อ no resize มันจะเห็นได้ว่าตัว minimum ไอ ตัวโปรแกรมแล้วก็ maximum ตัวโปรแกรม หรือตัว พับหน้าต่างหรือตัวทำให้มันเต็มจอเนี่ยมันจะหายไปนะ มันก็เป็นผลมาจาก ไม่ให้เราสามารถ resize หน้าต่างโปรแกรมได้ โอเคจะเห็นได้ว่าตรงนี้ มันจะไม่มีลูกศรให้ยืดหดยืดหดได้แล้วนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะ ลองลองลอง ถ้าสมมติ resize ถ้าสมมุติเป็น อันนี้ can minimum size อ่ะเดี๋ยวนะลองสิ โอเค ไอ เมื่อกี้ เลือก no resize เลยก็จะไม่ได้ ยืดหด minimum maximum ไม่ได้ แต่เราเลือกว่าอะไรวะ can minimum size ก็คือ can min can minimize นะฮะ can minimize ก็คือมันสามารถย่อได้ แต่ไม่สามารถขยายใหญ่ได้ โอเค ถ้าสมมติเลือกเป็น can resize อันนี้ล่ะ ถ้าสมมติเลือกเป็นอย่างนี้ สามารถทำให้โตได้ สามารถพับได้ อ่ะ ยืดหดได้ด้วย โอเค โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติไม่ต้องการให้ เขาผู้ให้ผู้ใช้อ่ะ resize ตัว Windows หน้าต่างโปรแกรมเราเนี่ย ก็กด no resize ไปเลยนะฮะ โอเคครับ วิดีโอนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ